สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ช่วงนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับอีกอย่างหนึ่งเป็นการเฮ็ดอาหารแบบ อีสานบ้านเฮา เมื่อวานนะก็เป็นงานแต่งหลานสาว ก็ล้มงัวไปตัวหนึ่ง อันเนื้องัวนี่ก็พูดแล้วเลี้ยงญาติพี่น้องเลี้ยงแขกไปหมดแล้ว บัดนี้เจ้าภาพสิกินหยังเนาะบัดนี้ก็เหลือแต่หนังงัวที่บัดนี้ เหลือแต่หนังครับเนี่ยตอนนี้กำลังเฮ็ดหนัง ก็เบิ่งฝีมือเราแล้วนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ ของเรา เราสิใส่เป็นแบบแบบแก๊สนะพี่น้องเนาะใส่แก๊สแล้วก็สิไปร่น เอ่อร่นหนังงัวนี่นี่ตัวนี้คือหนังงัวเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งเราเฮ็ดนี่เราพึ่งไว้อย่างดีของเราเลยเราสิมี ตัวนี้สิเป็นบันไดบันไดเหล็กนะฮะเราก็สิจับหนังงัวมา พึ่งพึ่งพึ่ง อ่ามีบันไดอยู่สองอัน หลังจากนั้นเราก็สิติดแก๊ส นี่ในแก๊ส เราก็สิใส่แก๊สล้นล้นเบิ้งนะพี่น้องนี่ มันเป็นอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเนาะมันเป็นอาหารของอีสานบ้านเฮานี่แหละ จะไปถามหอดหอดเนื้อมันเลยเนื้อนี่ เมื่อวานนี่ก็ต้อนรับแขกไปหมดแล้ว อันหนังงัวนี่ก็ที่เป็นของเจ้าภาพได้ไปตัวนี้ เพิ่นก็มาเฮ็ดให้อย่างนี้เลย
เหลือเท่านี้แหละครับเก็บตก
เรือเท่านี้
เก็บตกงานแต่ง
โอ้เก็บตกงานแต่งพี่น้อง
เหลือแต่หนัง
เก็บ เหลือแต่หนัง
กำลังสิฉายอยู่เลย
โอ้ยนี่มัน ผมมาแนมเบิ้งเนี่ยโอ้ยเห็นฝีมือเราเฮ็ดนี่โอ้ยเฮ็ดได้งามเลยพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาซุปซุปหลังงัวซุปหางงัว
มาเด้อ หางงัวก็ยังอยู่ด้วยพี่น้องนี่ เราก็สิเฮ็ดซุปหางงัวให้ให้กินได้บัดนี้ โอ้ยไปแนมเบิ่งเห็นเราอ่อนซ้อนเรานี่เออเราเราเก่ง เว้ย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  เบิ่งวิธีการเฮ็ดของเรานี่โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เราตั้งบันไดบันบันไดนี่คือเป็นบันไดเหล็กนะพี่น้องนี่ เห็นอยู่สองอันเราก็จับหนังงัว
อันนี้หนังหนังก็ถือว่าพ่อที่เขาหากัน โคตรโตครับ
อ๋อ ปกติเนาะก็ว่าหนังถ้าเฮาลนแก๊สไปหนังมันมันสิตึงน่ะ เออมันก็สิดึงบันไดเข้ามาหากัน
ถ้าเฮาบ่มัดถึงดีๆบ่ได้
อ่า
ถือว่าห้องมันสิม้วนโต
แม่นก็ อีกสักพักหนึงอะเนาะพอเสร็จก็สิเป็นแบบอาหารให้พี่น้องได้รับประทานกันเห็นได้จะเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวลากเสร็จที่ท้ายบ้างอีกรอบนึงครับ
เออล้างเสร็จล้างเสร็จเออเดี๋ยวสิทายให้เบิ่งอีกรอบหนึงตอนนี้ก็ ให้เราเฮ็ดของเราไปก่อน